เงินทั้งหมดในโครงการนี้จะถูกส่งตรงไปยังประชาชน ทุกคนที่ผ่านเงื่อนไขเข้าไปยังกระเป๋าเงินดิจิตอลขอบเขตการใช้งานจะใช้ได้กับร้านค้าที่อยู่ในอำเภอเดียวกันกับบัตรประชาชนของท่าน ย้ำนะครับอำเภอ ซึ่งปรับขยายตามความเห็นของทุกภาคส่วน และต้องจ่ายเงินกันแบบ face to face เรื่องของระยะเวลา 6 เดือนสำหรับการใช้ครั้งแรก ก็ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้เกิดมีเงินหมุนเวียนเกิดขึ้น และหากไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่เหลือก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ และเงินที่ถูกใช้และเข้าไปอยู่ในระบบจะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้จนถึงเดือนเมษาปี 2570 เงินตัวนี้จะมีที่มาจากเงินบาท และมีมูลค่าเป็นเงินบาท ที่มีเงื่อนไขในการใช้งานเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจสูงกว่าอัดฉีดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเงิน 1 บาทในโครงการนี้ก็คือ 1 บาทในกระเป๋าเงินของทุกท่าน ที่สามารถใช้จ่ายได้ โครงการนี้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ทั้งร้านค้าและยืนยันรับสิทธิ์โดยประชาชน เรื่องของเงื่อนไขซื้ออะไรได้ไม่ได้ ผมขอพูดตรงนี้ให้ชัด ประชาชนจะสามารถซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น ไม่สามารถใช้กับบริการการให้บริการได้ ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชาพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม ไม่สามารถนำไปซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอมได้ ไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ แลกเป็นเงินสดไม่ได้ แลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้ เรื่องประเภทร้านค้า ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าให้ใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้า ไม่ได้จำกัดแต่ร้านที่อยู่ในระบบภาษี ไม่จำเป็นต้องจดแวตร้านค้ารถเข็นร้านโชห่วย ร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตังใช้ได้หมด แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ และร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น การจับจ่ายใช้สอยจะต้องเริ่มที่ชุมชนระดับอำเภอก่อนเสมอ ซึ่งเป็นการรดน้ำทั่วประเทศให้เขียวไปพร้อมๆกันทำให้ทุกภาคส่วนมีส่วนในการร่วมกิจกรรมทางเศรษฐกิจนี้ เงินตัวนี้จะเป็นเงินที่ประชาชนช่วยกันกอบกู้เศรษฐกิจ ซึ่งจะนำมาสู่การลงทุนในภาคประชาชน ทั้งการรวมเงินในครอบครัวเรือนเพื่อประกอบอาชีพ การซื้อขายสินค้าของพ่อค้าแม่ค้า ไปจนถึงการสั่งผลิตสินค้าในโรงงาน SME ไปจนถึงโรงงานขนาดใหญ่